ค่ะ
ครับ ไปจังใดมาจังใดคือได้มาพ้อกันอยู่หม่องจุดสำคัญหม่องเด่นหม่องดังแท้
โอ้ย เอาอัน แนวยกป่ามาให้เพิ่น เลยมาพ้อเพิ่น
จ้า
ก็ว่าอยากเมียก็พันอยากเมียก็ยังพันได้เมียอยู่ กลายเวลากินยาแล้ว
เป็นจังไดแม่กาย งวดที่แล้วนะ
งวดที่แล้วก็ให้ไปศูนย์แปดเจ็ด งวดที่แล้วนะให้ไปศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ
ให้น้องไปก็ศูนย์แปดเจ็ดให้ตัวเดียวกันเบิด แต่ว่าหังลืมด้วยบาดนี้เป็นของอะเป็นบ้าเนาะลืมลืมว่าให้เรียกคนไปตัวใดงื้อปะนะ เสียเสียนว่ามันเสียเสียนดอกมันลืม
ได้มาแต่ไสเลขรอบที่แล้วแม่กาย
เรียกงวดที่แล้วก็ มีคนมาเขียนให้อยู่ นั่นล่ะผู้ ผู้เคยมานั่นล่ะเรามาเขียนให้ บัดที่นี่งวด งวดนี้เพิ่นก็มาเขียนให้อีก แต่ว่าแต่ว่าก็เป็นผู้เขียนให้งวดบางหันเด้งวด งวดศูนย์แปดเจ็ดนั่นบ่แม่น
คนละคน
คนละคน แต่ว่า ไปขี่เรือ ลงเรือไปน้ำเพิ่นจักว่าไปอีหยัง แดนลี่แดนนี่แฟนเก่า แดนลี่ เขาจะไม่ไปตีก็เลยแลนก็เลยแลนหนีจากเขา ก็เลยไปพ้อก็เจ้าก็เจ้ากำลังเอา เอาของดีอยู่ก็เลยว่า ให้เอาน้ำแน่ว่าจันขอถามเพิ่น หมู่เจ้าได้ตัวใดขอน้ำแน่เด้อว่าจัน อ้าวหัวบางหันก็ได้อันนั้นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ล่ะพะนะ เขาโศกกันอยู่ในอันในความฝันนั่น
อ่า
ก็ได้อันศูนย์แปดเจ็ดนี่ว่าจันหัวที่แล้วนะว่าจันว่า เอาหัวนี้ขอน้ำแน่เด้อจันได้ตัวใดมาบอกขอน้ำแน่ขอสิฟ้าไปเขียนให้สมุดไว้ดอกว่าจันว่าให้เขาน่ะ เอาแม่เอาแม่ว่าจัน ก็เลยไปเขียนใส่ไว้ก็เลยไปได้อัน ศูนย์เจ็ดสาม นำเขามา งวดเนี่ย
งวดวันที่
งวด
งวดวันที่สิบหกที่
สิบหก
ครับ
ฮอดนี่ล่ะ เพิ่นให้มาศูนย์เจ็ดสามโตเดียวนี่ล่ะเม็ดเดียวนี่ล่ะเพิ่นให้มา เลยไปเอามานำเพิ่น
เอาคือว่าหัวนั้นมานำ
นั่นล่ะ งวดเนี่ย เลยไปเขียนเอา เขียนมานำอยู่นี่แต่ว่าเอาไปลงบ่ทิมไทย
เพิ่นเขียนให้คือเพิ่นบอก
เพิ่นบอกให้เขียนเอาไปเบิ่งนำเพิ่น
โอ้ เอาเขียนเอาติ
ไปเบิ่งนำเพิ่นเพิ่นกำลังเอาอยู่จังซี้
โอ้โอ้
เพิ่นเอาซุ่มมันนั่นเพิ่นไปเอาเลขก็เลยว่างวดที่แล้วให้ตัวใด เอางวดที่แล้วก็ให้ศูนย์แปดเจ็ดเด้ว่าซั่นได้ซื้อบ่ว่าซั่นถามกันซุ่มผีอันซุ่มน่ะมันถามกันน่ะ
เออ
จ้า
ซุ่มญาติๆมันถามกันมันไปเอานำกันหลายๆน่ะ
อืม
ปัดโธ่เพิ่นก็มาบอกคักพุ่นเนาะ
อัน ได้บ่คืองวดบางหันบ่ว่าซั่นมันถามกันอยู่ในความฝันน่ะบางวันพระบางหันเด้อฝันบางหันงวดบางวันพระที่แล้วเด้อ
อืม
ฝันต่องวดมา บัดนี้เพิ่นเลยว่าได้อยู่ว่าซั่นวันนี้ได้ตัวใดซั่นว่าซั่นเลยไปถามเพิ่นก็เจ้ากำลังเฮ็ดก็เจ้ากำลังไปลูบเอาก็เลยไปถามเพิ่นอันนั้นหัวนี้ก็เจ้าก็จดเอาตัวก็เจ้าย่านจะลืมว่าซั่นศูนย์นั่นเจ็ดสามมันจะซื้อเอาเด้อเจ้าเขียนเอาไว้โลดว่าซั่นแล้วปากกาลุกขึ้นมาเขียนยามมื้อคืน
โอ้ศูนย์เจ็ดสาม
แม่นพอโสว่าถึงว่าเป็นบ้านนอนสิบ่บ่ได้เป็นบ้านนอนกันเนาะ
งวดสิบหกตุลานี่บ่
แม่นฮอดสิบหกสิฮอดนี่ล่ะสิบหกเจอล่าง้เฮานี่ล่ะ
โอ
โตเดียวบ่
ตัวตัวเดียวบ่แม่
โตเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเลยเพิ่นให้เขียนให้
ศูนย์เจ็ดสาม
แม่น
แดงจึ้งครึ่งบ่แม่
แดงจึ้งครึ่งเลยเพิ่นเขียนให้เราปากกามาเขียนก็เลยว่าเอาทะแม่ว่าซั่นเอาอยู่ว่าซั่นบอกเพิ่นว่าสิเอานำอยู่ดอกงวดนี้ก็ได้ว่าซั่น
ครับ
ว่าแม่ว่าว่าสิเอานำเพิ่นอยู่ว่าจังซี่ล่ะเอาก็เอาว่าซั่นซุ่มนั้นเพิ่นว่าซุ่มเพิ่นเอานั่น
ครับ
ก็เลยไปเขียนเอานำเพิ่นมาไว้
ค่ะตัวใดก็แม่กาย
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสามผีบอกมันบ่นี่
แม่น
ผีผีพญายแสงบ่แม่ให้ผีผู้ใด
อันพ่อใหญ่เราเราไล่ตี
ผู้ใด
อืม
พ่อใหญ่
ไม่ใช่แสงไล่ตี
เราไม่ฟาด พ่อใหญ่แสงเราไม่มาฟาดเราสิไล่ขาก็เลยไปนั่งรีน้ำกระเจ้าเรื่องรีซุ่มกระเจ้าซุ่มกระเจ้ามาเอาของดีเนี่ยล่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปรีน้ำกระเจ้าก็เลยไปพ่อกระเจ้าเอาเอาของดีก็เลยไปถามเอาน้ำเพิ่นให้ตัวใดขอน้ำเนี่ยว่าซั่นก็เลยไปขอ
จ้ะ อืม
เพิ่นเลยว่าเจ้าอยากได้เจ้าก็เขียนเอาโลดศูนย์เจ็ดสามเนาะเจ้าซื้อเจ้าเขียนเอาโลดเด้อเจ้าสิลืมดีว่าซั่น
บุ้ย
เพิ่นว่าบอกคักๆเลยงวดที่แล้วก็ให้มาศูนย์แปดเจ็ด
ก็บอกคักเนาะ ตัวเดียวบ่แม่กาย
แม่นงวดที่แล้วก็ให้มาศูนย์แปดเจ็ดเม็ดเดียวคือกันแต่ว่าแม่หังลืม
ตัวนี้กับเม็ดเดียวกัน
คั่วเอาอยู่นี่บ่แม่กายมีตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลนี่บ่
โตเดียวโคโลเลยล่ะเขาให้มา
โอ้
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาศูนย์แปดเจ็ดแต่ว่าหังบ่คิดว่าว่าเลขตัวนี้จะเป็นบ้ามันลืม
แหง
มันโดดนั่นแม่นะ
แม่นก็เลยจะถามตัวเนี้ยว่าซั่นจะข่อยให้เรียกเขาเจ้าไปตัวใดหึปะนะข่อยให้เรียกเขาเจ้าไปตัวใดหึว่าซั่นก็ยังถามอยู่ข่อยบ่ฮู้นำเจ้าแล้วว่าซั่นเพราะงั้นนั่นก็ได้แต่ว่าน้องมาหามือว่างสองสามมื้อขึ้นหลังน่ะเขามาหา
แม่กายให้สามตัวสองคู่
งวดงวดที่แล้วนั่นล่ะงวดบางเลขบางเพิ่นออกงวดวันที่หนึ่งบางหันล่ะเจ้าได้ตัวใดใหญ่เจ้าก็มาหาเจ้าเจ้าก็มาหาเจ้าก็มาหาเจ้าได้ตัวใดตูก็ซื้อเมียซื้อรถเด้อกูสิเขียนใส่จำบนให้สูสูไปซื้อรถเด้อศูนย์แปดเจ็ดว่าซั่น
บอกถูกจนลืม
บอก บอกเขาน่ะบอกเราลืมมึงดูลืมคักลืมแน่
เจ้าของฮอดบ่ได้ซื้อ
บ่
ย้อนลืม
บ่ได้ซื้อญ้อนมันลืมมันเป็นเบอร์เบอร์จังใด
อืม
แม่ไก่ช่วงนี้มักตัวใดบัดนี้แม่ไก่
ก็นี่ล่ะเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดอันศูนย์เจ็ดสามนี่ล่ะโตเพิ่นมาเขียนให้นี่ล่ะ
ถ้าสองตัวเลยแม่ไก่
ค่ะ
สองตัวนี่ก็เจ็ดสามนั่นล่ะ
มักแม่ไก่มักเจ็ดสามบ่ครับ
แม่นเจ็ดสามมักโตเพิ่นมาเขียนให้
มักเจ็ดสามเนาะสองตัว
แม่น
เพราะว่ามันเท่านี้นึงเนาะล่ะสามตัวเม็ดเดียวห้างเดียวโคโล
งวดที่แล้วเพิ่นก็มาเขียนให้หางเดียวโตเดียวโคโลคือกันเลย
มั่นใจว่าแม่งวดนี้แม่
มั่นใจอยู่ มั่นใจคือเก่า
คือว่าจะได้เฮ่บ่
ได้เฮแน่นอน
ไปเฮ่แน่นอน
แม่นงวดนี้ได้เฮอีก
จ้ะ
แต่ว่างวดว่าหันลืมบ่คิดพ้อว่าเจ้าของปล่อยไปตัวใด
งวดบางหันก็ได้เฮ่คือกัน
เป็นมืดตึ๊บไปเลย
จำไว้นะแม่เนาะ
มันจำบ่ได้เด้มันลืมเด้
เอาน้ำพอสิน
เด้
ลงพิมพ์ ลงพิมพ์กำลัง
โอ้ลงพิมพ์เฮา
อืม
ตัวเดียวบ่แม่ไก่
กำลัง
แม่นตัวเดียวโคโลเลย
ป้า ดอีกแล้วดอก
เจ้ามาแต่ใส่
จะมาเขียนให้คักให้แน่
งวดที่ผ่านมานั่นตัวใดก็แม่งวดที่ผ่านมานั่นน่ะ
งวดผ่านมาให้ศูนย์แปดเจ็ด
อ่างวดนี้ก็อีกแล้ว
งวดนี้เพิ่นก็มาเขียนให้อีกคือเก่า
ทีที่เดี๋ยวนี้มาบอกเรา
ซ้ำเลขตัวเก่าตอนนั้นน่ะ ศูนย์เจ็ดสามสามกับแปดมันเหยียบเป็นตัวตัวตัวเดียวกันเอาเอาอยู่ใส่ละบาทนี่ตัวเลข
ผู้เก่าบ่แม่กาย
ฮะ
แล้วไว้
ผู้เก่าบ่เขียนให้ครับ
จักสิแม่นผู้เก่าผู้ใหม่
แล้ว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 อุ้ยมามาพี่น้องเอากล้องก็อยิบพี่ต้น
แล้วแล้ว
<laughs> เอาพี่น้อง
เอามาห้องใส่กล้องคอย
ลงกล้องลงกล้อง
นั่นล่ะพี่น้อง
เอา
เว้าใส่กล้องหมู่บ่
เอาเลยกล้องมู เอาพี่น้องบ้าน
ซ่องใส่ของข่อยพี่เนาะ
นั่นแหล้วนอนของก็ลูกเนาะ
เพิ่นมาเขียนให้จักมือแล้วแม่กาย
เขียนมาให้มือมือวันพระ
อ๋อวันพระวันดีพร้อมเนาะครับเนาะ
ว่าหันล่ะ
ป้าลงพิมพ์กลับให้พร้อมเด้อ
มันหลายๆเนาะ
จ้า
ที่จริงมันตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะสามตัวแม่กาย
มือวันพระเพิ่นมา ฝันให้ต่อหวดเลย
จ้า
เดี๋ยวคนจังสิว่าให้บ่ถูก
อืม
เอาลง
อืม
นี่ล่ะมันก็ถูกของแท้
จังน้อยเออมันบางนาไม่ไกล
อืม
เพิ่นสิว่าให้เจ็ดสามไม่มีสามเจ็ดเลยเพิ่นสิว่า
อืม
อืม
อ่ามักนำไม่ไกลกับจานรถ เอฟ ซี
ไปแล้วต้องกลับด้วยนะคะ
สิบหกตุลาคม
เอาเด็ดเด็ดเม็ดเดียวแม่กายนะครับผม เคยโด่งเคยดังมาพอแห้งแล้วนะครับ บ่ได้ อธิบายยากกันว่าแม่กายนี่รู้จักกันทั่วโลก
ตัวเดียว
รู้จักทั้งประเทศแล้ว
กันกันศูนย์เจ็ดสามนะครับ
ทั้งประเทศ
คนดังเนาะ
นะครับ อ่าขอบคุณแม่กายครับผม
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับแนวทางของคุณแม่กายนะครับ